Queen's Blade เกม MMORPG สุดเซ็กซี่จาก Stand Base Tech เปิดให้ลองช่วง Closed Beta แล้ววันนี้ Legendary Heroes จัดหนักฉลอง Open Beta สิบแปด กรกฎาคม แจกไอเทม สิบ วัน สิบ อย่าง ที วาย Online Episode ทรี ระเบิดสงคราม Guild War พร้อมระบบ Arena แบบใหม่ เตรียมอัปเดตเข้ามาให้ลอง สามสิบ กรกฎาคมนี้ เอส ดี Gundam อัปเดตครั้งใหญ่ พลิกโฉมหน้าสงครามเข้าสู่ยุค Generation Revolution ฉลองครบรอบ สอง ปี Ever Planet Jumping Level รับอาชีพคลาส สาม แจกฟรีตัวละครเลเวล หกสิบ ทุก ไอ ดี Chaos Online เซิร์ฟไทยไม่นานเกินรอ ได้สัมผัสสกินใหม่ Cop and Biker ตำรวจสาวแสนสวยกับสิงห์นักบิดสุดเท่ แอล โอ อี ออนไลน์ย้ำความมั่นใจ ซี อี โอ จากเกาหลี บินเสริมทัพทีมไทย มั่นใจไม่นานเกินรอได้เล่นพร้อมกันแน่นอน